สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพามาชมสวนมะละกอนะครับ ซึ่งตัวนี้ ประมาณ 4 เดือนกว่านะครับ แล้วมาดูว่า หลังจากที่มันช่วงแล้งเมื่อกี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังแล้งอยู่นะครับ คือ รดน้ำไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าชั้นดินข้างล่างนี้มันจะเป็นหินเนาะแล้วก็มีอากาศร้อนมากๆเลยนะครับ ตอนกลางวันแล้วก็ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็คือ ใช้ มินิสปริงเกอร์ตัวนี้แหละ แต่ว่ามันอยู่ตรงโคนนะครับ แล้วก็ขยับมาตรงกลางนะครับ แต่ว่าการให้น้ำมันก็ ยังไม่เพียงพอนะครับ ตอนกลางวันนี่มัน เหี่ยวมากๆเลยนะครับ แล้วผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือว่านี่นะครับ การติดออกผลนะครับ มันไม่ค่อยติดดีนะครับ หรือว่าติดแล้วก็ร่วงนะครับ ติดแล้วก็ร่วงนะครับ ปกติ ตอนแรกที่เราคัดเพศมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ปกติมันก็ต้องติดต่อไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าลูกที่ได้มัน เหมือนกับว่า เป็นมะละกอ ฮอนแลนด์ สวยอยู่ นะครับตอนคัดเพศนะครับ เป็นเพศกระเทยนะครับ หรือว่า สมบูรณ์เพศ แต่ว่าพอ ออกมาสูงๆนะครับ มันเหมือนจะเป็น ตัวเมียนะครับมะละกอตัวเมียเหมือนกับว่ามันกลายพันธุ์ได้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ หรือว่ามันแค่ยังไม่โตนะครับ ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือผลกระทบแน่นอนนะครับ อันนี้น้ำไม่พอนะครับ เพราะว่า ตัวปุ๋ยเราใส่ปกติแล้วก็ ปุ๋ยทางใบก็พ่นอาทิตย์ละครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับ ปกติมันจะต้องต่อเนื่องกันนะครับ เห็น <coughs> สวนที่เพิ่นต่อเนื่องกันลูกจะดกมากๆเลยนะครับ นี่นะครับนี่ ก็จะมีลูกที่ร่วงนะครับ ปกติมันต้องอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เสียเวลา มากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีร่วงไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มให้น้ำมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ เหมือนกับว่า หลายๆต้นที่เห็นนะครับ เหมือนกับว่ามันเปลี่ยนเพศไปเลยนะครับ แต่ว่าพอ น้ำถึงมันอาจจะกลับคืนมานะครับ ไม่มั่นใจนะครับว่า เปลี่ยนจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า พอลูกโตขึ้นมันจะยาวไหมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ มันไม่เหมือนฮอนแลนด์เลย <laughs> รู้สึกมันจะเหมือนในอันนี้มากกว่านะครับนี่ เหมือนมะละกอตำมากกว่านะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้หายไปเลยนะครับ แล้วก็มาออกลูกตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นตัวเมีย นะครับ มันสั้นๆป้อมๆนะครับ ไม่ยาวเนาะ อันนี้ผลกระทบเยอะมากเลยนะครับ ในเรื่องของน้ำล้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ น้ำล้วนๆแต่ว่าตรงใกล้ๆท่อนี้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าน้ำมันแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวใกล้ท่อนะครับ ขนาดว่าไม่มีปัญหาเท่าไหร่ก็ยังมีอยู่นะครับนี่ ก็ขาดหายไปช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นนี้นะครับ นี่ถ้ามัน เพียงพอจริงๆนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่นี้เลยตอนคัดเพศนะครับ มันจะติดแทบ ทุก แทบทุกดอกแทบทุกลูกเลยนะครับ อันนี้คือ มันอยู่ใกล้ท่อน้ำนะครับ นี่นะครับเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ก็ฝากนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นหรือว่าเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับการให้น้ำถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่า น้ำคือทุกส่วนเลย ของ การที่ว่าจะทำให้ ผลไม้หรือว่าพืชต่างๆเติบโตได้นะครับ ต้องให้ถึงเนาะอันนี้ก็คือ ให้วันละ2 ครั้งวันละครั้งนะครับนี่ให้วันละครั้งแต่ว่า เนื่องด้วยปริมาณน้ำแล้วก็ปริมาณ ชั้นหินในดินมันเยอะนะครับทำให้กลางวันเนี่ยมันเหี่ยวนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับช่วงกลางวันมันเหี่ยวนะครับเนาะ นี่นะครับ ถ้าได้แบบนี้ทุกต้นเนี่ยโอเคเลยนะครับ นี่นะครับ มาถัดกันมาน้อยเดียวนี่ไม่มีลูก นะครับ เป็น อันนี้ก็มีเห็นไหมครับมันจะจับช่วงแรกที่เราคัดเพศแล้วก็หายไปเลยนะครับร่วง นี่ค่อยเริ่มมีมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆเลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็ สามารถ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามเกี่ยวกับมะละกอฮอนแลนด์นะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ 02 2090 นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เพราะว่าเรามาแบ่งปันความรู้กันนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่มีข้อแนะนำยังไงก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆ เกษตรกรที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สามารถที่จะไปอ่านข้อความเพิ่มได้นะครับ สวนในเจอปัญหาอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ